อ่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่จุดไหนจ้าพ่อจ๋ารีวิวหน่อยสิ
จุด รถกระป๋องครับ และหอคอยครับ
อ๋อ
อืม
ทุกคนคือตอนแรกเราอ่ะกะว่าเราจะไปตรงสิงห์ปาร์คใช่ไหมที่มันมีตัวสิงห์ที่สีทองใหญ่ๆอ่ะทุกคนแล้วก็คือด้านหน้าทุกคน แต่ปรากฏว่าลูกๆนะคะเขาอยากจะนั่งรถกระป๋องค่ะนะคะ ก็ไม่รู้ว่ารถกระป๋องเป็นยังไงนะทุกคน
ไม่รู้จัก
ก็เดี๋ยวก็ไปดูกันนะคะ
เขาเอากระป๋องมาทำครับ ถังสองร้อยลิตรมั้งครับ
ใช่ค่ะจุดนี้ก็เป็นจุดในในสิงห์ปาร์คอ่ะทุกคนซึ่งจะเป็นแบบร้านอาหาร แล้วก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโหนสลงสลิงเครื่องเล่นอะไรใดใช่ไหม
ครับ ครับ
เออโอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวก็ไปดูกันค่ะ
แต่ยอมรับบรรยากาศดีเนาะปีนี้
ใช่ปีนี้คือเป็นปีที่สดชื่นสดใสแล้วก็หนาวด้วย
เย็นติดหนังเลยติดเนื้อติดหนังเลย
ค่ะ ค่ะ มีความสุขเนาะที่ลูกๆเขาได้มาแบบว่า
ครับ
enjoy ใช่ไหมพ่อเออเปิดประสบการณ์พ่อแม่ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อืมคนดูสิรถนักท่องเที่ยวแบบเยอะมากๆเลยอ่ะ ทุกคนดู มาจากทุกทิศทุกทางเลยกรุงเทพก็มีนะคะต่างจังหวัดต่างๆนะคะ อืม ดู เดี๋ยวคุณแม่ถ่ายรถให้ดู โอ้โห ทุกคนแทบจะไม่มีที่จอดแล้วค่ะตอนนี้ ดู อืม เป็นอะไรที่แบบว่า เป็นปีนี้เป็นปีที่สุดสุดอะทุกคนคือแบบทุกปีเราสองคนตายายก็จะไปเข้าป่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้เที่ยวแบบเนี้ย แต่คืนนี้ลูกพามาทุกคน อืม ดูทุกคนด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ตอนนี้เป็นเวลานะคะ ประมาณจะหกโมงเย็นแล้วทุกคน รถนักท่องเที่ยวก็เข้ามาแบบนี้ คือจะอยู่คนละฝั่งนะคะ ทุกคน จุดที่คุณแม่รีวิวให้ทุกคนคลิปที่ผ่านมามันอยู่ข้างในนู้น อันนี้คือตอนมันมันเลี้ยวเลี้ยวมาฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ทางลงอยู่ตรงนู้น อืมไป
เปิดร้าน จะอยู่กับกูได้ถึงสามวันป่ะแม่งลาออกกันไง
เขาสไลด์ไปนู่นแล้วอ่ะ เนี่ย สไลด์จากหอคอยอ่ะ มันมีมันมีหอคอยนะคะ ที่แบบ ขึ้นไปแล้วก็โหนไปนู่นอ่ะทุกคนนู่นไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ อืมสวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ยังอยู่สิงห์ปาร์คเหมือนเดิมค่ะทุกคนนะคะไปเดี๋ยวพาไปชมด้านใน
ยามเย็น อืม
มามาพ่อไปนี่ตรงนี้แป๊บนึงมาแล้วก็จะพาทุกคนนะคะ แบบดูให้ทั่วไปเลยนะคะเปิดประสบการณ์ไปกับเราสองคนตายายอุ้ยมีส้มพ่อมีส้ม
หืม
เนี่ยมายังมายัง
ส้ม มะละกอเหลือง
เออมะละกอเหลืองอ่ะทุกคนมะละกอเหลืองทองอ่ะสวยพ่อพ่อไปปลูกหน่อยพ่อ
ไม่
เออน่ารักดีปลูกเป็นสิริมงคลในสวนเราไงอนาคตอ่ะ
มันน่ารักเฉยๆเออ เป็นสีสวยท่านได้
ตอนไหนไม่รู้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งมันก็จะมีขายพวกพิซซ่าพวกอาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเดี๋ยวพาไปดูสักนิดนึง ฝั่งนี้จะเป็นอาหารประเภทฝรั่งนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูหอคอยข้างบนค่ะ
เนี่ยครับ ที่มีป้ายจอง
ไปมุมนี้ ไป ดูกันดูวิวดูวิวดูวิว ทุกคนจ๋าดูสิ ไปดูข้างบนนิดนึงมามาแล้วก็มาให้สุดเลย โอ้โห หลังจากที่อยู่ในป่านานทุกคนมาปลดปล่อยปลดปล่อยดู ดูรถนักท่องเที่ยวดู อันนี้ยังน้อยนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็เป็น วันที่ยี่สิบเก้านะยังไม่ใช่สิ้นปีนะทุกคนยังไม่ใกล้ปีใหม่เลยเนาะเนาะอีกหลายวันเนาะสองวันอะ
ครับ ใช่ครับ
ยังนักท่องเที่ยวยังเยอะขนาดนี้อ่ะดูนู่นดูนู่น โอ้โห เป็นไงเป็นไงทุกคน มีเครื่องเล่นเด็กๆด้วยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นแนวแบบสลิงข้างบนนะคะ คือจะบอกว่าถ้าใครนะคะ แบบว่าอยากจะโหนนะคะ ทุกคนสลิงนะคะ นู่นไปนู่นนู่น ก็คือต้องไปซื้อบัตรนะคะ แล้วก็ขึ้นไปโหนข้างบนนะคะ แต่เราไม่ไม่โหนค่ะ ทุกคนเพราะว่าเรากลัวความสูง <laughs> ทุกคนก็รู้ว่าเราสองคนตายายกลัวความสูงเนาะ
กลัวความสูงครับ
พามาดูเฉยๆทุกคนไปไปด้านล่างกัน
แค่มา มาเฉียดเฉย ๆ
สุดยอดเลยอ่ะแล้วยังไงไม่ไม่ไม่ เชือกหย่อน บรรยากาศดีเนาะ
ใช่ครับ
ปีนี้คือสุดยอดหนาวอ่ะ หนาวตลอดทั้งวัน
ดีมากเลยปีนี้
มีความสุขมากเลยที่ได้พาทุกคนได้เปิดหูเปิดตา อันนี้ก็จะเป็นลานกว้างเนาะ
ปกติหลับตาเหรอ?
สูงไม่สูงอะพ่อเนาะ โอเค เออ นั่นน่าจะเป็นร้านกาแฟทุกคน กลางคืนนะคะ มันจะสวยกว่านี้อีกค่ะ แล้วก็จะเป็นลานเบียร์นะคะ น่าจะเป็นแบบไว้นั่งจิบเบียร์สังสรรค์ผ่อนคลายอะไรเงี้ยค่ะ อืม ปีนี้นะคะ สิงห์นะคะ เขาก็ถือว่าจัดแบบเต็มที่จริงๆค่ะทุกคน เชียงรายนะคะ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะ ว่า
นู่นเขาโซนขายอาหารไปทางนู้น
โซนขายอาหาร โอ้ ดูมีสไลเดอร์ของเด็กๆด้วย มีชิงช้าด้วยทุกคน ธีมแบบงานวัดเลยอ่ะ อืม มีความสุข ทุกคนมาก็รู้สึกแบบเขารีแลกซ์นะทุกคน คุณแม่ชอบเห็นคนมีความสุขอะค่ะ เราเห็นเขามีความสุขผ่อนคลาย เราก็ดีใจด้วยเนาะ คนเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวชาติเดียวทุกคน มันก็มีทั้งสุขและทุกข์แล้วก็ปะปนกันไปนะคะ ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขไป ดูมีชิงช้า คนเนี่ยอนาคตคุณแม่จะทำบ้านสวนแบบนี้ให้ทุกคนมาพักทุกคนเอาไหม ทุกคนอนาคตถ้าคุณแม่มีสวนนะ คุณแม่จะทำแบบนี้ให้ทุกคนมาพักมานอนเอาไหมแล้วก็ทำเป็นลานแบบกว้างๆแบบเนี้ย นะคะ แล้วก็กินอยู่แบบผักปลอดสารพิษอะไรเงี้ย มีเป็ดมีไก่ที่เราเลี้ยงเองอะไรเงี้ยค่ะ
ฮัลโหล
ดูดิ ทุกคนจะมาไหมจะมาหาคุณแม่กับคุณพ่อไหมจะมาหาเด็กๆไหม
ได้เดี๋ยวเอาเอาไปทำอะไรพ่อจะพาแม่ไปฉี่
จะมาหาลูกๆไหม
เหรอโอเค
เนี่ยดู จะปลูกผักแบบนี้ให้กินด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เนี่ยจะปลูกผักแบบนี้ให้กิน ไป อันนี้ก็จะเป็นด้านในที่เขาขายพวกของพื้นเมือง เออห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวไปขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคน ปวดฉี่ปวดฉี่ โอ้
สวยมากครับ
ดูทุกคนกางเกงก็มีนะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูที่ขายอาหาร
เล่นอันนี้กัน
นั่นว่าแล้ว
รถกระป๋องมันหมดรอบแล้วห้าโมงเล่นนี้กัน
พาแม่ไปเลย
แม่น้องขอพ่อเล่นอันนี้ได้ไหม พ่อพ่อแก่แล้วหัวใจวายไม่ได้ ทุกคนเนี่ยอันนี้คือเขาขายมี
ใจจะสั่น
แล้วพ่อนะไปเล่นด้วยกันนะน้องน้องนั่งข้างพ่อเองโอเคไหม
ลูกจะบังคับให้คุณพ่อนะคะ ไปขึ้นนู่นน่ะ ทุกคนเสียวๆนู่นน่ะ
เราต้องไป
ปาด
เขาอยากเห็นพ่อเขามีความสุขนะคะ แต่พ่อเขาคือแก่แล้วทุกคน
โอ้ย
โอ้โหโซนขายอาหาร
โว้
อันนี้คือโซนสายขายอาหารหมดเลย แล้วก็มีคนนั่ง มีคนนั่ง ไปดู
นู่นนะครับเขาจะเอาคุณพ่อไปอยู่นู่นอ่ะอันตรายมากเลย
ขายอาหารเยอะแยะเลย มีโอ้โห ขนมปังแพนเค้กเกาหลี หมูลูกชิ้นก็มี ของกินเยอะมากค่ะทุกคนใครอยากจะกินอะไรก็ได้กินนะคะคือแบบว่ากินเสร็จนะคะ ก็จะมีที่นั่งนะคะ ทุกคน
ใช่ ให้พ่อขึ้นอย่างนี้พ่อจะช็อกนั่นน่ะ ไม่หลุดหรอกไปเลย เขาก็ save ไปอยู่ ไปเลย ให้ลูกไป
พ่อ เป็นไงจะไปไหม อยากลองสักครั้งในชีวิตบอ
นะให้ลูกๆไปลองกินการกันเถอะ
เดี๋ยวทุกคนตรงนี้เป็นเนื้อย่างนะคะเขาขาย เนี่ยแบบ
ขึ้นเลยลูกเนี่ย
โอ้ย เพราะทำไมมันดังแปลกๆ คุณพ่อนั่งรออยู่ตรงนี้นะ <laughs> เมื่อกี้พ่อเกือบโดนลูกบังคับให้ขึ้นไปเหรอ เป็นยังไง
ไปแล้วซื้อตั๋วบังคับพ่อขึ้นเนี่ย
ไม่ได้เพราะหัวใจจะวาย
ซื้อแล้วห้าใบอ่ะ
โอ้
งานเข้าแล้ว
โอเคแล้วนะทุกคนคุณพ่อลูกเขาอยากให้พ่อเขาขึ้นไปข้างบนตรงเนี้ย ทุกคน เออ ดูดิ ยังไงอะพ่อ แล้วยังไง
จำเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ดูทุกคนเครื่องเล่นเต็มเลยอะดูสิ มีแบบแนวหวาดเสียวก็มีเสียวเสียวมากเสียวน้อยก็มี <laughs> ใช่ไหมพ่อ เออ นักท่องเที่ยวก็เยอะเยอะ
แต่อันเนี้ยน่าจะเสียวมาก เสียว
ไป
มันจะหลุดไหมเนี่ยพ่อ
ไม่
หลุดนี่มันไม่หลุดอ่ะ
มันจะกระเด็นเฉยๆ
พอดูน็อตมันดิ ดูน็อตมัน แต่มันมี
ทุกคนตอนนี้นะคะ คุณพ่อกับลูกนะคะ เขาก็จะไปขึ้นนะคะ ไอตัวหมุนๆนี่แหละค่ะทุกคน เออ เดี๋ยวเขากำลังทำคลิปอยู่ ไปนู่นแล้วทุกคน อืม ไปแล้วค่ะทุกคนคุณพ่อนะคะ กับลูกๆไปแล้วค่ะ ทุกคนดูดิ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยทุกคน เป็นยังไงพ่อบอกเล่าความรู้สึกหน่อยความรู้สึก
โอ้โทษโมสั่งโคเหมือนมันจะหลุดออกจากเหมือนตัวมันจะหลุดออกมานะ
พ่อรู้ไหมพ่อหน้าซีดหมดเลยอ่ะหนูหนูถ่ายอ่ะ
น้องหัวเราะพ่อแบบ
เออ
หายใจไม่ออก
เป็นยังไงบ้างเซนประสบการณ์แรก
มันเหมือนจะหลุดอ่ะเพราะมันนั่งหลายคนมันน่ากลัว
เออ เออโอ้โห สนุกไหม
เอาแล้วเนอะพอแล้วให้พ่อนั่งดูดีกว่า
หนูสนุกไหม
สนุกอยากเอาพ่อเล่นอีก
โอ้โห ไม่เอาแล้ว
น่ะอันนั้นไม่น่ากลัวนะ
เออแต่ละคนเอาคนแก่ทรมาน คุณพ่อไม่ไหวเลยทุกคนหัวใจจะวาย
ถ้าแม่ขึ้นไปหัวใจวายแน่เลย
เออ
จับไว้เก่งจนกล้ามขึ้นเลยเนี่ย
หนูเห็นว่า เหมือนพ่อหลุดจะหลุดลอยอ่ะเหมือนพ่อจะหลุดลอยเหมือน
เหมือนตัวเราจะหลุดออกมาไงเข้าใจไหม
ออกสู่ห้วงอวกาศอ่ะเออ
อันสุดท้ายแล้ว
ไม่แล้ว
โอ้ย
ยังไงก็ไม่อ่ะ ไม่เอานั่นยิ่งร้ายเลยไม่เอาแล้ว
เอาแม่ได้ไหม
ดิ้นดิ้น ไม่ เออ
นี้เลยอ่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะเขา ถ่ายนะคะแบบว่า เอ้ยไม่ใช่เขาขึ้นไอเนี่ยเสร็จแล้วนะคะทุกคนคือคุณพ่อบอกว่าหัวใจจะวายนะคะ
เราก็ลอยเร็วๆไปนู่น
เออ เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไม่เอาไม่เอาละ
เหลืออีกหลายตัวนะเดี๋ยวยังไม่ได้เล่นอ่ะ ไม่เอาเลยเหรอ
โอ้ไม่เอาเลย
มันหลับเลยเหรอพ่อ
กลัวกลัวกลัว
โอ้โหหนูก็นึกว่าพ่อจะสนุกก็เห็นพ่อก็กรี๊ดดีอยู่นะ
ใจจะขาด
เหรอ
โอ้ยสั่นหมดเนี่ย
โอ้โห ขาสั่นโอ้ยคุณพ่อขาสั่นทุกคน
กลัวความสูง
เออ
มันเหวี่ยงเราเหมือนจะหลุดออกไปนั่นน่ะเข้าใจไหม
เออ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 
ไม่เอาละน้ำลายปย้อยอะ
เป็นทุกอย่างให้ลูกแล้วใช่ไหม
พอละ
พอแล้วเหรอ เออ
ให้ลูกไปเล่นเลย
เออ
ลูกจะเล่นไวกิ้งก็ไปเล่นเลยพ่อไม่เล่น ไปดิไปดิไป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 
เออ ดีรถพยาบาลมันอยู่ไกลโรงพยาบาลไกลโรงพยาบาลมันอยู่
งอแงอีกแล้ว
ก็ไวน้องเล่นพวกนี้อยู่
ไกล
พ่อกลัวว่าใจจะขาด
น้องหัวเราะพ่อไม่ไหวตลกแบบ
พ่อบีบเหล็กจนถ้าเป็นนี่นะพลังนะหักไปแล้วน่ะ
อยากเล่นอันนี้มากเลยอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะ
แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเองอันนี้มันไม่กลัวกว่า
เอาไงพ่อ
แต่พ่อบีบ จนเหล็กเขาจะแบนแล้วเมื่อกี้
อันอันนี้ไม่น่ากลัวอันนั้นน่ากลัวกว่า
อย่าลองพ่อดิ
จริงๆไม่ไม่อันนี้มันจิบจิบจริงๆอันนี้คันเล็ก
ยิ่งร้ายเลยอ่ะ
พ่อรู้ไหมที่หนูเห็นเขาทุกคนชิลหมดแต่ผ่านมาที่พ่อหน้าเวอร์หมดเลยอ่ะพ่อ
ด้วย หน้าพ่อ
เออหน้าพ่อแบบ หน้าพ่อเก่งไปหมดเลยอ่ะ
พ่อกลัว
โอ้ยสงสารหมาน้อย
แต่พี่กันไม่เล่นด้วย
อืม
ถ้าน้องอยู่มามอนะเพื่อนน้องไปเล่นด้วย
ไม่มันเสียวจริงนะ
อันนี้นะอยากเล่นสองเครื่องเองที่อยากเล่นนะจริงๆอยากเล่น
ไปไป
อ๋อ
ตามใจลูกอ่ะโอ้ไปโอ้ยใจอ่อนอีกแล้วไปโอ้ย
ตามใจลูกได้ไหม
<laughs> ลูกอ้อนแป๊บเดียวไปเสร็จแล้ว ท่านผู้ชมคือลูกอ้อนแป๊บเดียวนะคะคุณพ่อยอมอีกแล้วทุกคนพ่อเอาไงเอาไง จะเอาไง
หลับตา
ฮะ
ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้พลิกอย่างนี้หลับตา
ก็เมื่อกี้บอกว่าไม่เอาแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ เอาบอกยังไง
ฮะ
ยังไง
ก็จำเป็นนะสิ
ทำไมถึงยอมอ่ะ ทำไมอ่ะ
จำเป็นแล้ว
โดนลูกอ้อนใช่ไหม
ใช่
จบเลย อันนี้
น้องอยากเล่นอ่ะ
อันนี้ ทุกคนเขายอมลูกเขาอีกแล้วเออกอดกอด
เด็กวัยยี่สิบก็อยากเล่น
อืมหอมอีกหอมอีก พ่ออุตส่าห์ยอมลูกแล้วนะหัวใจจะวายก็ยังยอมลูกอ่ะอ๋อ
น่า
เออ <laughs> ทุกคนนั่นแหละนะคะเดี๋ยวจะไปเล่นเครื่องไหน โอ้โหพ่ออันนั้นซัมสวิงกิ้งพ่อ
อันเนี้ยมันน่ากลัวเกิน
เออเออ
เล่นพวกนี้ถ้าหลับตายิ่งร้ายเลย
<laughs> เออ เออ ทุกคนเดี๋ยวคุณพ่อเขาจะไปเล่นเครื่องนู้นต่อนะคะนู่นเครื่องนู้นนะคะเออ ดูตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วค่ะ เออ <laughs> เออ
อันนี้ไม่น่ากลัว
ไปไปรอคิวแล้วแล้วเออ แต่ละคน อืม เนี่ยทุกคนคุณพ่อจะมาเล่นเครื่องนี้นะคะ
เราเดินมาถึงนี่แล้วเราถอยไม่ได้แล้ว
ทุกคนไปแล้วนะคะคุณพ่อนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนเขาไปกันแล้วค่ะ เออ เขาขึ้นกันแล้วค่ะเขาขึ้นกันแล้วค่ะนู่นค่ะทุกคน พ่อ พ่อรู้สึกยังไงคะ
ก็กำลังจะหลุดเชือกไง
โอเค เขาล็อกอยู่ เอาแล้วทุกคนเริ่มโยกแล้วค่ะ <laughs> เป็นยังไง โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเขาเป็นยังไงกันนะคะ กลิ่นไหม้เลย <laughs> โอ้ย พยุงคนแก่ลงมาหน่อย <laughs> เจนพยุงพ่อลงมาหน่อยเร็วๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายละ เป็นยังไงคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปค่ะ เอาคนแก่หัวใจเป็นไง อันนี้มันกลัวกว่า
มันเป็นยังไง
เป็นไงพ่อพ่อพ่อผมเปรียบเทียบ
มันน่ากลัวกว่านู่น
อยาก
ใช่
อีกอะ
แล้วผมบอกแล้ว
หนูว่าอันนี้มันกลัวกว่า หนูเคยแล้ว
อะไร
หัวใจเหมือนจะหลุดออกไป
มันเหมือนตก
เนี่ย
ตกลงไปในเหวเลยนะ
ลูกพ่อหลอกพ่อ
ใช่ <laughs>
ใช่ มันน่ากลัวกว่า น้องลองมาแล้ว
ใช่
พอตอนแรกอะซินมองข้างล่างซินก็ไปขำเขาที่ดรีมเวิลด์
เออ
หัวเราะเขาพอขึ้นเองจะตายพี่เกิน
โอ้ย
เออ
หนูกลัว
<laughs>
ไม่แต่ข้างบน
เราอยู่ข้างล่างเรามองไม่น่ากลัวนะ
ไม่ไม่จริง ๆอะตรงตรงกลาง
หนูเคยมีประสบการณ์แล้ว
แต่ข้างบนสุดอะน่ากลัว แต่พ่อนั้นไม่มี belt
อื
น่าจะให้
ม
เนี่ยจะแกล้งสิ
พ่ออยู่
ไม่ใช่แล้วหนูไม่ใช่แล้วค่ะ
จะแกล้งพ่อ
ปลอบใจพ่อเลย
มันมันจะมีระดับไหมว่าดรีมเวิลด์ข้างในเป็นอนุบาล
เออ
ใช่
เออ
มัธยมมหาลัยไปเรื่อยๆต่ำสุด
ปอตรีปอโท
เออ
คือน่ากลัวสุดพ่อ
ใช่ อันนี้คือยังจิ๊บๆนะพ่อพ่อยังกลัวขนาดนี้
ฟิวใช่ไหม
หรือว่าพ่อจะลองที่มันแรงกว่านี้เอาไม่เอาเหรอ
ไม่เอาละพอขอเถอะนะ
<laughs> ทุกคนตอนนี้นะคะคุณพ่อ
เซนไปอ้วกแล้ว
เซนไปอ้วกแล้ว
นั่น
เออ
เส้นเส้นเนี้ยพ่อเส้นเนี้ย
เดี๋ยวสัมภาษณ์เซนก่อน เซนลุกไปไหนมา
อ้วกเลยค่ะ
ลุกไปอ้วกเลย
เฮ้ย
อ้วกเหรอ
คือพี่มีประสบการณ์ตอนเรียนเบอร์พี่อ้วกมันอ้วกมันมันเมาหัว
เส้นอ้วกแล้วเขาอ้าปากว่าแล้วอ้วกปาก
เออ
คือพี่นึกภาพถ้าอ้วก
ก็เกือบเมื่อกี้ผมเกือบแล้วเนี่ย
เออ
หลุดไปหาคนข้างหน้า
เมื่อกี้เส้นเกือบเลยเส้นก็เลยอั้นกั้นไว้ก่อนอ่ะ
เออ เออ ดูพ่อดิเดี๋ยวทำไมพ่อเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมพ่อซบเซนอ่ะ
เออ เออ แต่ละคนอ่ะ เออคิดดู
เออ
เออ
น้องก็บอกพ่ออย่าหลับตาพ่อ
เออ
โอ้โหสงสารเซนว่ะ
เส้นว่าอันนี้มั่วกว่า
ไป
อันนี้มันมัน
ไว้เดี๋ยวพาพ่อไปดรีมเวิลด์
อันนี้มันเร็วไปหน่อยเนาะ
เออ
ไม่เอา
จีนพ่อไม่ไหวแล้ว
ไม่พาพ่อไปดรีมเวิลด์ต่ออะไรนี่มันแบบเนี้ยแต่หมุนสามร้อยหกสิบองศา
เออ เออ เออ
ตรงนั้นเลยเดี๋ยวจะมาไปนะ
พ่อตอนนี้หัวใจพ่อเป็นยังไง กลับมายังหัวใจพ่อ
หน้า
กลับมาแล้วแต่ไม่
กลับมายัง
ปีใหม่
อยากเอาแล้ว
ทำไม
เข็ดแล้วเนี่ย
เออ
ปี
ให้พ่อไปนั่งมองเหอะ
ไม่เอาสงกรานต์สงกรานต์
เออ
มองเงี้ย
เออตอนเด็กๆพ่อไม่เคยได้เล่นไม่ใช่เหรอ
พอ ไม่เคยได้เล่นแต่น่ากลัวมากเลยแม่โอ้พอแล้ว
เนี่ยก็ถือว่าเล่นตอนแก่ก็ถือโอเคอยู่นะเออ
ขาสั่นหมดอะ
เออ อ่ะปิดคลิปหน่อยแล้วพ่ออ่ะคลิปนี้ อ่ะลูกสองคนปิดคลิปหน่อยพากันปิดคลิปหน่อยเลย อ่ะ
คิดยังไงคะ
เป็นยังไงพาได้แกล้งพ่อแล้วเป็นไงมีความสุขไหม
ไม่เป็นห่วงพ่ออยากให้พ่อได้เล่น
อ่ะอ่ะปลอบใจพ่อนิดนึงหนึ่งจวบ เอออ่ะปิดคลิปให้หน่อยเร็วปิดคลิปให้หน่อยเฟิร์สมาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันปิดคลิปให้หน่อยเร็ว อ่ะ อ่ะปิดคลิปให้หน่อย
ซิน
นะคะถ้าใครชอบความสนุกนี้นะคะ อยากให้แกล้งพ่ออะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
<laughs>
subscribe ด้วยนะคะ
เอ อฝากติดตามกันเยอะๆนะคะทุกคนอ่ะพ่อยังไง
ก็ <coughs> แนะนำนะครับ ถ้าอายุมากอย่างเราก็อย่าขึ้นครับ
ไม่อย่ามีลูกแบบนี้นะ
เออ
ขาสั่นครับ
คะ
แล้วระวัง
เออ
ระวังลูกๆทุกคนจะเป็นแบบนี้นะครับ
<laughs> โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันค่ะเซนเป็นไงอ้วกไปหนึ่ง
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอบ เออเฟิร์นบ๊ายบายลูก โอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะทุกค
เจอกันที่พักใหม่ครับ
น ใช่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักค่ะ รักทุกคนค่ะ อู้